ครับ วันนี้ผมได้มากินข้าวที่ไอ้พญามนธาตุนะครับ ซอยพญามนธาตุอยู่ช่วงประมาณ เข้ามาอยู่ทางด้านขวามือนะครับผมมันจะอยู่ไอ้ตรงช่วงไอ้อะไรนะแต้จิ๋วแต้จิ๋วตรงนี้นะครับ
มีน้ำพริกด้วยน้ำพริกกะปิอะไรมาตักได้เลยมาลูก
น้ำพริก น้ำพริกกะปิก็มีครับผม
ได้ฟรีเลย
อันนี้แม่ค้านะครับ
น้ำพริกเผามาตักเลยลูก
อันนี้จะเป็นจานเบ้อเร่อเลยนะครับ จานใหญ่มากๆนะครับ เออ นึกว่าแต่จานเล็กๆเหมือนร้านทั่วไปครับ จานใหญ่มากๆเดี๋ยวมาลองชิมนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง หาบ้านอยู่นะครับ ยังหาบ้านเช่าอยู่ยังยังไม่ได้บ้านเช่าเลย ก็เลยเอาแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้มีน้ำพริก
มีกะปิ
มีกะปิด้วยนะครับ นะครับ มีผักด้วย ช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ทำงานนะครับ ช่วงนี้หยุดงานอยู่ก็เลย มาหาบ้านก่อน ข้างกันก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ตอน ข้าวมันไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวของผมจะมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้กิน
พอได้ พอได้ใช่ไหมพอได้อยู่
ผักเอาได้นะลูก
ครับ โอ้อันนี้กระจานใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ จานเบ้อเร่อเลยนะครับ
เท่ากันราคาเดียวหมดลูก
ราคาเดียวนะครับ สี่สิบบาทนะครับ
อร่อย อร่อย
ฮะ
อร่อย
เอ่อ จานเดียวสี่สิบบาทนะครับ ไม่อยากจะเชื่อ อิ่มเลยแหละครับเนี่ย อิ่มเลย ก็คลิป สั้นๆนะครับสำหรับใครอยากกินข้าว อ่า ข้าวผัดกะเพรานะครับ จะอยู่ช่วงก่อนหมูกระทะนะครับผม ก่อนหมูก่อนเต็มอิ่มหมูกระทะนะครับ อยู่ช่วง ถนนพญามนธาตุนะครับ ช่วงแต้จิ๋วโภชนานะครับ โอเคกินก่อนนะครับเป็นไงแซ่บไหมบอกก่อนนะ
แซ่บค่ะ
แซ่บอยู่
ฝากติดตามช่องของจานนะแม่เด้อ
อืม